S、M、L のどれがいいですか？
S, M, L เอาไซส์ไหนดี
S、M、L。
ตัวเลือกขนาดเสื้อผ้าหรือสิ่งของ
S、M、L の。
โนะสามารถแปลเป็น ของ หรือ ในกลุ่มของ S, M, L โนะโดเระตัวไหนในกลุ่ม S, M, L แสดงขอบเขตของการเลือก
の。どれ。
แปลว่า อันไหน ใช้เมื่อมีตัวเลือกมากกว่าสอง
どれ。が。
แสดงว่าคำไหนเป็นประธานของประโยค
が。いい。
ดี เหมาะสม
いい。ですか？
ทำให้ประโยคเป็นคำถามที่สุภาพ
ですか？ S、M、L のどれがいいですか？
S, M, L เอาไซส์ไหนดี
S、M、L のどれがいいですか？